ตัวชุดเซลล์แบตเตอรี่ไฮบริดนะของแท้
ถ้าเป็นก็
TOYOTA นะครับสังเกตนะครับ
โตโยต้า
หรือว่าของแท้ Lexus เนี่ยก็คือมันจะมี QR code หรือว่า number ของแบตเนี่ยคันนี้นะครับก็ใช้วิธีเป็นการเปลี่ยนชุดเซลล์นะครับของแท้เหมือนกันครับตรงรุ่นแต่ว่าเราใช้ถ่าน
ใส่ได้เลยแต่
นะครับ ก็คือ
ก่อนรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ จะได้รับชมคลิปดีๆ สาระดีๆนะครับ ไปรับชมกันครับ
สวัสดีครับผมอุ๊ HybridCar ประเทศไทยนะครับ วันนี้นะครับก็จะมานะครับพูดถึงนะครับเกี่ยวกับเรื่อง ตัวชุดเซลล์แบตเตอรี่ไฮบริดนะก็ก่อนอื่นก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าปัจจุบันนะครับ เซลล์แบตเตอรี่ไฮบริดที่เราเปลี่ยนนะครับถ้าเป็นของแท้ TOYOTA นะครับสังเกตนะครับ ก็คือรุ่นเก่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับ เซลล์จะเป็น เขาเรียกว่ารุ่นเก่าอันนี้ถ้าเป็นรุ่นใหม่เขาจะเรียกว่าเซลล์แบบฝาเรียบนะลองสังเกตความแตกต่างก่อน นะครับ คือที่เรา จะพาชมวันนี้ก็คือรถ คันนี้เป็น Lexus นะครับ กำลังจะมาทำการเปลี่ยนชุดเซลล์นะครับก็คือคันนี้เป็น IS 300H นะครับ ก็ ขอให้ ลูกค้านะครับ ดูไว้นะว่าแบตเตอรี่ของแท้นะ Toyota ที่เป็นของแท้ Toyota หรือ Lexus นะครับที่เป็น ของแท้ตรงรุ่นเนี่ยจะมีแค่2แบบนี้นะครับคือซึ่งตัวด้านข้างนะครับก็จะเหมือนกันนะ ที่ผมพูดอย่างนี้หรือว่าแนะนำอย่างนี้เพราะอะไรครับ ก็คือปัจจุบันเนี่ยมันมีแบตเตอรี่หรือว่ามีเซลล์แบตเตอรี่เนี่ย ที่เป็นรูปแบบของ OEM หรือทดแทน หรืออาจจะเป็นของ ผู้ผลิตรายอื่นนะก็คือแต่ถ้าเป็นของ Toyota ของแท้ตรงรุ่นเนี่ยมันจะมีแค่แบบนี้นะ ต้องเข้าใจตรงกันก่อนมันมีแค่แบบนี้นะ ถามว่าอันอื่นทดแทนใช้ได้ไหมก็อันเนี้ยผมไม่เคยลองแล้วก็ไม่รู้ว่าใช้ได้อาจจะใช้ได้ดีกว่า หรือไม่ดีหรือจะยังไงก็แล้วแต่นะแต่ถ้า ที่เราเนี่ยเราจะใช้เป็นของแท้นะครับ Toyota หรือของแท้ Lexus เนี่ยก็คือมันจะมี QR code หรือว่า number ของแบตเนี่ยเรียงกันนะครับ ก็ขอให้มั่นใจว่ามันเป็นแบบเดียวกับ ของรถลูกค้านะครับที่ใส่มาตั้งแต่ออกรถนะครับ เชื่อได้เลยว่ามันก็อยู่ได้เกิน5ปีถึง10ปีอันเนี้ยก็ต้องบอกว่าแล้วแต่นะครับว่าใครจะ อยู่ได้นานมันก็หลายปัจจัยนะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนด้วยเพราะว่าบางคนใช้ทุกวัน เฉลี่ยประมาณสัก100,000 โลนะครับหรือว่าถ้าเป็นปีก็5ปี6ปีหรือมากกว่านั้นก็มีนะแต่ถ้าถือว่า100,000 กิโลเนี่ยก็ถือว่าคุ้มนะแต่คันนี้เนี่ยเคสเนี้ย ต้องบอกก่อนว่า รถเขาอาจจะปีเขาอาจจะได้นะสองรถมันปี2015นะครับแต่ว่าแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ มาครบ 10 ปีนะ แต่เลขไมล์อ่ะ 62,543 กิโลนะครับ ก็ที่เข้ามาวันนี้มีอาการเช็คก็คือไฟเตือนหน้าปัดขึ้นเช็ค hybrid system นะครับ ก็รหัส ปัญหาเหมือนเดิมครับ P0A80 นะ ก็หลังจากทำการตรวจเช็คนะครับ เราก็ได้ สรุปว่าเป็นที่ตัวแบตเตอรี่ไฮบริดนะ ก็คือคันนี้เนี่ย ก็อย่างที่บอกครับ แนวทางที่นี่ก็คือมีทั้งซ่อมนะครับ โดยการ ซ่อมเปลี่ยนแบตก็คือยกลูกที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ ก็คือยกลูกเลยนะครับ ลูกค้าสามารถเข้ามานะครับ สลับได้เลยในลูกที่บิวแล้วก็ ในส่วนของเปลี่ยนใหม่ แกะกล่องตรงรุ่นนะครับ ทุกอย่างแกะกล่องก็คือสามารถยกใส่ได้เลย แต่คันนี้นะครับ ก็ใช้วิธีเป็นการเปลี่ยนชุดเซลล์นะครับ ของแท้เหมือนกันครับตรงรุ่น แต่ว่าเราใช้ถาด นะครับก็คือเราเปลี่ยนเฉพาะชุดเซลล์อย่างที่เห็นครับ อันนี้จะเป็นเซลล์ที่ติดรถมา มันจะเป็นรุ่นเก่านะ สังเกต ของโตโยต้าถ้ารุ่นใหม่จะเป็นแบบฝาเรียบแบบนู้น อย่างที่ผมพูดไปตอนแรก ก็คืออุปกรณ์เราจะใช้กล่อง ตัว BMS ก็คือของเดิมชุดรีเลย์ฟิวส์ทุกอย่างคัตเอาท์อะไรใช้ของเดิมหมด เราจะย้ายเฉพาะชุดเซลล์นะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในรถนะว่า รุ่นเนี้ย มันติดตั้งตรงไหนนะครับ แล้วก็ตอนถอดเนี่ย มันอยู่ตรงไหนนะครับ คันนี้นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยจะอยู่ด้านท้าย คันนี้ค่อนข้างจะสะอาดนะ แบตเตอรี่เนี่ยมันจะอยู่ด้านท้ายนี้เลยนะครับ นะครับ มันจะอยู่ด้านท้ายนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือ พอเอาแบตมาใส่ปุ๊บเนี่ย มันก็จะต่อกับตัวสายไฟสีส้มนี้นะชุดไฟแรงสูงนี่นะครับ ก็เราทำความสะอาดนะครับ ซึ่งรถลูกค้าคันนี้ก็ไม่ค่อยมีเศษ ผมหรือว่า ฝุ่นละอองนะครับ หรือขนสัตว์อะไรก็ถือว่าสะอาดอยู่
อยู่ด้านท้ายก็จะไม่ควรเอาของวาง
ใช่ครับทีนี้ ส่วนใหญ่นะ ผมก็จะแนะนำนิดนึงว่าสำหรับใครที่ใช้รถนะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่ ตำแหน่งที่นะครับแบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยวางอยู่นะ มันก็จะมีพัดลมนะครับ เพื่อดูดอากาศนะครับภายในห้องโดยสารนะ มันจะมี blower ตัวหนึ่งนะครับ คอยดูดนะครับ เอาอากาศในห้องโดยสารมาช่วยเป่าระบายความร้อนในตัวแบตไฮบริดด้วยนะครับ ทีนี้คืออย่างที่เราเจอเนี่ยบางทีลูกค้าบางคนไม่รู้นะ บางรุ่นมันอาจจะอยู่ตรงข้างหน้า ครับ บางรุ่นอาจจะอยู่ท้ายด้านหลังนะครับ ถ้าอยู่ตรงด้านหลังเนี่ย ก็แนะนำว่าสิ่งของต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นรองเท้าร่ม สัมภาระนะครับ อะไรต่างๆเนี่ยอย่าพยายามไปวางปิด นะครับ เพราะว่าไปวางปิดพวกนี้ อากาศนะครับ ที่อยู่ในห้องโดยสารมันไม่สามารถดูดนะครับ เข้าไปเป่า ตัวแบตเตอรี่ไฮบริดได้นะ มันจะทำให้สะสมความร้อนเรื่อยๆ แล้วเนี่ยพอแบตมันร้อนๆบ่อยๆครับอายุการใช้งานของแบตมันก็จะสั้นแล้วก็จะเสื่อมลงนะ ก็จุดนี้ก็สำคัญนะ มันก็เกี่ยวข้องกับคือเวลาเราเนี่ยใช้เราก็ต้องรู้ในส่วนนี้ด้วย แล้วก็พยายามมามัน ล้างสีทำความสะอาดดูดฝุ่นภายในรถบ่อยๆนะครับ แล้วก็ฝุ่นละอองที่เราเหยียบมากับรองเท้าเนี่ย คือถ้ามันเยอะๆหรือว่าถ้าเราไม่ได้ใส่พรมที่มันดักฝุ่นหรืออะไรพวกนี้ มันก็อาจจะมีฝุ่นพวกนี้เข้ามาดูดมาอยู่ที่แบตนะสุดท้ายแล้วเนี่ยแบตเตอรี่มันก็อาจจะระบายความร้อนไม่ดีนะมันเป็นส่วนที่สำคัญเลยแหละบางคนอาจจะไม่ได้คาดคิดในส่วนนี้นะ สิ่งต่างๆที่มันอยู่โดยรอบๆนะครับพวกนี้มันจะเป็นภาระหรือว่าเป็นเพิ่มความร้อนให้กับตัวชุดแบตเตอรี่ของเรานะครับก็อย่าลืมนะครับหมั่นตรวจเช็คตัวฟิลเตอร์นะครับในระบบ แบตเตอรี่นะมันก็จะมีตัวกรองอะไรพวกนี้อยู่ด้วยนะครับ แล้วก็พวก blower เราก็จะ ทำความสะอาดนะครับที่นี่ต้องบอกก่อนว่า เปลี่ยนที่เราเนี่ยความแตกต่างก็คือเราจะ6 เดือนเนี่ยเราจะให้ ลูกค้าเข้ามา service นะครับความสะอาดพวก blower นะตรวจเช็ค busbar นะครับมีคราบนะครับอะไรพวกนี้ ที่มันเกิดจาก แบตอะไรพวกนี้ถ้าเก่าๆสังเกตจะขึ้น เขียวๆนะคล้ายๆคราบขี้เกลือคราบตะกันพวกนี้แต่ว่าถ้าแบบใหม่ๆมันไม่ค่อยเจอหรอกครับต้องหลายๆปีไปแล้วแต่ว่าเปลี่ยนที่เราเนี่ยเราก็จะเช็คให้ด้วยนะครับฝุ่นนะครับต่างๆที่มันมีเข้ามาบางคันมันก็อาจจะมีเยอะบางคันก็อาจจะมีน้อยทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้รถนะครับแต่ซึ่งคันนี้ถ้าถอดออกมาก็อย่างที่บอกครับไม่ค่อยเจอฝุ่นเลยนะถือว่าลูกค้าคันนี้นะครับแบตเขาค่อนข้างจะดีนะ คืออยู่ได้ถึง10 ปีนะเนี่ยคันนี้เพราะว่าปี 2015 แล้วไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนนะครับแต่เลขไมล์เนี่ยก็คือเขาเลขกิโลเขาใช้น้อยนะครับ 60,000 กิโลก็ถือว่าใช้ยังไม่คุ้มนะแต่ด้วยตัวรถแล้วอ่ะ ด้วยอายุแบตเนี่ย10 ปีมันถึงอายุเวลามันก็ต้อง เปลี่ยนนะครับมันไม่ได้สามารถอยู่ได้ตลอดไปนะครับคือด้วยปีนะครับถือว่าคุ้มแต่ว่าระยะทางมองว่ายังไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับถือว่าใช้น้อยนะก็ถึงเวลามันก็ไฟโชว์นะครับเราก็อย่าเพิ่งไปตกใจนะครับไฟโชว์เนี่ยในรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันสามารถนะครับ ขับได้นะครับแอร์เย็นนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันจะผิดปกติเริ่มนะครับ ทำให้เรารู้เนี่ยก็คือรถมันจะเริ่ม ไม่ค่อยมีแรงเวลาขับนะครับเหยียบออกตัวมันจะช้าลงนะอืดลงเพราะรถพวกนี้มันขับเคลื่อนด้วย ไฟฟ้าก่อนนะก่อนที่จะสวิตช์ไปเครื่องยนต์นะด้วยความเร็วที่มันกำหนดนะแล้วก็ประสิทธิภาพในการเบรกแล้วพวกนี้มันก็จะ drop ลงนะ สำหรับคลิปนี้นะสำหรับใครที่นะครับมีความกังวลนะเกี่ยวกับเรื่องไฟ ไฮบริด นะครับเช็ค hybrid system โชว์นะบางทีอาจจะไม่ได้เกิดจากตัว แบตเตอรี่ไฮบริดเสียก็ได้นะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าบางทีเนี่ยระบบไฮบริดมันทำงานร่วมกับระบบเครื่องยนต์นะคือสิ่งที่ มันผิดปกติเนี่ยมันนอกเหนือจากตัวชุดแบตเตอรี่มันเสื่อมตามอายุนะครับแบตเตอรี่เนี่ยถ้ามันเสื่อมตามอายุมันไม่น่ากลัวนะคือมันถึง เจอโค้ดรหัสปัญหานะครับมันเปลี่ยนมันคือจบนะครับแต่ในส่วนอื่นๆที่มันเจอเนี่ย ตรงนี้ต้องให้ความสำคัญกับมันนะครับว่า มันมีระบบอื่นที่มันทำงานร่วมผิดปกติระบบเครื่องยนต์นะครับระบบไฟฟ้าส่วนอื่นๆเนี่ยนะครับมันก็มีผลด้วยมันก็ขึ้นเหมือนกันเช็ค hybrid system นะครับมันไม่ใช่ว่าแค่แบตเตอรี่เสียเพียงกรณีเดียวนะก็ สำหรับใครนะครับที่ใช้รถไฮบริดนะก็ขอฝากตรงนี้ไว้ก่อนนะครับแนะนำให้เข้า ตรวจเช็คนะครับ ที่มีเครื่องมือวิเคราะห์นะครับคอย ให้ที่เขาพร้อมแล้วก็สามารถวิเคราะห์รถลูกค้าได้นะคือจะได้ซ่อมตรงจุดนะแล้วมันจะได้ไม่บานปลายนะต้องบอกงี้ก่อนถ้าเจอนะครับ อู่หรือร้านที่เขาไม่มีความชำนาญตรงนี้นะมันก็ผมก็เห็นมาหลายคนลูกค้าเนี่ยที่มาเนี่ยก็ โดนรื้อโดนอะไรไปค่อนข้างเยอะนะผมก็ไม่อยากจะ เอามาเปิดเผยนะครับแต่ด้านเบื้องหลังเนี่ยมีหลายคันนะก็ต้องบอกว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยเจอปัญหาแก้ไม่จบนะแล้วก็ซ่อมไม่ตรงจุดนะครับ มันก็ทำให้เขาลูกค้าเนี่ย ก็ไม่ชอบนะครับหรือว่ามีความกังวลหรือต่อต้านเดี่ยวรถไฮบริดนะจริงๆรถไฮบริดมันเป็นรถที่ดีแล้วประหยัดน้ำมันนะแต่มันต้องเจออู่หรือเจอช่างที่เขามีความชำนาญนะ มันถึงจะซ่อมและให้จบแล้วลูกค้าก็จะ happy นะครับสำหรับวันนี้นะผมอู้ไฮบริดคาร์นะก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมทุกคลิปนะครับใน YouTube ที่ผ่านมานะหรือต้องการติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะหรืออยากจะคุยกับผมนะก็โทรเข้ามาแล้วก็ฝากเบอร์หรือแจ้งแอดมินได้นะครับถ้าต้องการข้อมูลนะครับอะไรที่ทางทีมงานไม่สามารถตอบได้หรืออะไรเดี๋ยวผมจะติดต่อกลับนะครับก็ขอฝากอู่ไฮบริดคาร์ประเทศไทยนะครับ ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ